สามารถของน้องค่ะ เจ้าของตำแหน่งทูตวัฒนธรรมพาต้าประจำปี
โอ้โอ
สองพันห้าร้อย้สี่สิบห้า นั่นก็คือเด็กหญิงณัฐจิราเกิดสว่างกับเพลงสนุกสนุกเดี๋ยวมาปรบมือต้อนรับด้วยค่ะแล้ว
น่าสนใจ ครับ
ไม่ต้องพูดหยุดไว้เลยดีกว่าโทรบอกเดี๋ยวมาแล้วปล่อยให้ฉันคอยพอเจอหน้าพูดจาเสียงอ่อยทำตาละหอยนึกเรือจะสงสารชอบแก้ตัวไปแบบน้ำคุณบอกไปทำบุญถวายสังฆทาน ให้ฉันคอยอยู่ได้ทั้งวันอยากรู้เหมือนกันเธอสังฆทานวัดไหน เมื่อก่อนชิดแม่รีบโทรกลับ โทรไปเธอก็รีบรับวันนี้อยากทราบทำไมไม่รับสายหรือมีคนคอยอ้อนเอาใจ ฉันชักสงสัยเธอมีอะไรปิดบัง ไม่ต้องพูดหยุดไว้เลยดีกว่าคำว่าเดียวมาในฉันไม่อยากฟัง ท่านนัดฉันแล้วไม่มาอีกครั้งคอยดูฉันบ้างคนละทางไปเลย เมื่อก่อนชิดแม่รีบโทรกลับ โทรไปเธอก็รีบรับวันนี้อยากทราบทำไมไม่รับสายหรือมีคนคอยอ้อนเอาใจฉันชักสงสัยเธอมีอะไรปิดบัง ไม่ต้องพูดหยุดไว้เลยดีกว่าคำว่าเดียวมาเนี่ยฉันไม่อยากฟัง ท่านนัดฉันแล้วไม่มาอีกครั้งคอยดูฉันบ้างคนละทางไปเลยท่านนัดฉันแล้วไม่มาอีกครั้งคอยดูฉันบ้าง คนละทางไปเลย
โอ้โหเป็นไงเล่าพี่เปิ้ลพี่เด่น
จะตก โอ้โห วิ่งแทบไม่ทันแม่ ดูทีวีเพลินจ้ำม่ำฉันนะหนู <laughs> ปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
แม่
กับความน่ารักนะคะ
สวยก็สวย
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะคนสวยของเราวันนี้ร้องเพลงเดี๋ยวมานะคะมั่นใจมากเลยฝึกกี่วันคะ
ก็ สองสามวันนะคะ
อ่าสาม
สองสามวันนะคะ
ฝึกสอนใครฝึก
วันนะแก
นี่ถ้าเกิดพี่เด๋อมาคุยด้วยนี่รุ่น
ให้ครับ
เออ
หนูจ๋า
เดียวกันเลยค่ะเนี่ย
เออรุ่นเดียวกันน่ารักอุ้ยหน้าเหมือนพุ่มพวง
หน้าเหมือนผู้พวงเลยนะคะ
เออใครฝึกให้คะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเป็นคนฝึก
โอ้พ่อ
คุณพ่อคงร้องเพลงเก่งนะฮะ
ให้นะคะ ใช่แล้วนะคะอ้าวยังไงวันนี้นะคะเป็นวันเด็ก
ครับ